สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเอ่อที่น่าสนใจมากๆ จากแหล่งข้อมูลของเรานะคะ คือ PODCAST เสียงจากศูนย์บาท ตอนที่ชื่อว่าเมืองต้องคำสาปค่ะ
ครับผม
คือเรื่องมันเกี่ยวกับเมืองลึกลับทางภาคเหนือ ที่แบบเขาว่ากันว่าคนที่นั่นนะคะไม่แก่ลงเลย
ใช่ครับ ไม่แก่เลย
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองดูรายละเอียดเอ่อข้อมูลสำคัญสำคัญในบันทึกเสียงนี้นะคะ แล้วก็ความเชื่อมโยงกับองค์กรลึกลับที่ชื่อ Prism ด้วย
ครับ
เริ่มจากเรื่องของลุงจันทร์ก่อนเลยนะคะ คือเป็นชายวัย แปดสิบสาม ตามบัตรประชาชนเลยนะ
ครับ แปดสิบสาม ปี
แต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกนี่คือเหมือนคนอายุ สี่สิบ เท่านั้นเองค่ะ
น่าทึ่งมากครับ
แล้วแกอาศัยในหมู่บ้านที่แบบตัดขาดจากโลกภายนอกเลย ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีไฟฟ้า อืม
ใช่ครับ แล้วคำพูดของลุงจันทร์ที่เขาบันทึกไว้นี่ก็น่าคิดมาก ๆ เลยนะ แกบอกว่าบ่มีไผตายเพราะแก่ตัว ที่ตายก็ตายเพราะออกนอกหมู่บ้าน
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เหมือนมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง
นี่สิครับ แล้วชาวบ้านเขาเรียกที่นี่ว่า เมืองผีรัก หรือบางทีก็เรียกว่า เมืองของคนถือลมหายใจ
แค่ชื่อก็แบบรู้สึกได้ถึงความไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
ครับผม เรื่องลุงจันทร์ก็น่าทึ่งแล้ว แต่เหมือนกับว่ามีคนนอกพยายามจะเข้าไปดูเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ แหล่งข้อมูลพูดถึงองค์กร Prism
ถูกต้องครับ มีการอ้างถึงแฟ้มลับของ Prism เลยนะ รหัส เอส เอ็น วี หนึ่งศูนย์เก้า เป็นบันทึกการเข้าไปสำรวจหมู่บ้านนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นู่นเลยครับ
แล้วการสำรวจเป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรผิดปกติไหม
คือสิ่งที่แปลกมาก ๆ คือ เทปบันทึกเสียงจากการสำรวจครั้งนั้นนะคะ มันมีคลื่นความถี่ต่ำแปลก ๆ แทรกอยู่ตลอดเลย
คลื่นความถี่ต่ำเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีเสียงเหมือนเสียงกระซิบเตือนซ้ำๆว่า อย่าอยู่เกินสามคืน
โห แค่เสียงเตือนก็น่ากลัวแล้วค่ะ แล้วทาง Prism เขามีข้อสรุปเบื้องต้นไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทาง พี อาร์ ก็ตั้งสมมติฐานนะครับว่าอาจจะมีเอ่อสนามพลังงานบางอย่าง ในพื้นที่นั้นที่แบบเขาเชื่อกันว่ามันไปแทรกแซงกระบวนการในร่างกายเราทำให้เซลล์มันมันหยุดแก่ หยุดเสื่อมสภาพอะไรทำนองนั้น
หยุดแก่ได้ แต่ว่ามันต้องมีผลข้างเคียงแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้น่ากลัวกว่า คือเขาว่ามีอาการหลงเวลา
หลงเวลา
ครับ คือสับสนเรื่องวันเวลา ความทรงจำ หรืออาจจะเอ่อร้ายแรงถึงขั้นสูญเสียตัวตนไปเลย
สูญเสียตัวตนคือลืมตัวเองเหรอคะ
ใช่ครับ ลืมไปเลยว่าตัวเองเป็นใคร ถ้าอยู่ในนั้นนานเกิน สาม วัน ตามคำเตือนในเทปนะครับ
มีอะไรมายืนยันเรื่องผลข้างเคียงนี้ไหมคะในแหล่งข้อมูล
มีครับ ในเทปมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดด้วยความสับสนแบบปนหวาดกลัวเลยนะ พูดว่าฉันชื่ออะไรนะ ทำไมฉันลืมไปหมดเลย
โห
แล้วเธอก็พูดถึงหลุมในกลางหมู่บ้านด้วยครับ ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ เรื่องหลุมหรือบ่อน้ำที่อยู่กลางหมู่บ้านใช่ไหมคะ ที่เขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำลึก แล้วก็เหมือนมีเสียงคนพูดคุยกันตลอดเวลา
ใช่ครับ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลยนะ
น่าขนลุกมาก แล้วยังมีเสียงกระซิบออกมาจากบ่ออีก แบบชวนเชื่อว่าอยู่ต่อเถอะที่นี่ไม่มีใครตาย
เหมือนมันมีมีเจตนาอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ เหมือนมันรู้ตัวตน
ครับ แล้วที่มันน่าสะพรึงไปกว่านั้นอีกคือ ข้อมูลเรื่องนักวิจัยพริซึมคนหนึ่งที่เข้าไปในภารกิจสำรวจครั้งนั้นนะครับ
ค่ะ นักวิจัยคนนั้นเป็นยังไงคะ
เขาหายตัวไปเลยครับ หายไปแบบไร้ร่องรอย บันทึกสุดท้ายที่ส่งสัญญาณกลับมาได้เป็นข้อความเสียงที่แบบ ฟังแล้วก็ อืม เขาพูดว่าเสียงที่เนี่ย เหมือนมันรู้ว่าเรามา มันเรียกชื่อผม ทั้งที่ผมไม่เคยบอกใคร
เรียกชื่อทั้งที่ไม่เคยบอกใคร
ครับ แล้วหลังจากนั้นสัญญาณก็หายไป แล้วชื่อของนักวิจัยคนนี้ก็ถูกลบครับ ถูกลบออกจากทุกระบบของ Prism เลย เหมือนกับว่าไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง
ถูกลบหายไปเลยเหรอคะ ราวกับไม่เคยมีตัวตน โห อันนี้ยกระดับความน่ากลัวไปอีกเลยนะคะ
ครับผม
ฟังดูแล้วเอ่อบรรยากาศของเมืองต้องคำสาปที่ถ่ายทอดผ่านเสียงจากศูนย์บาทนี่มันทั้งลึกลับ ทั้งอันตรายจริง ๆ โดยเฉพาะคำเตือนจากเทป พี อาร์ เอส เอ็ม ที่ว่า อย่าพยายามค้นหา เพราะคุณอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน
ใช่ครับ คำเตือนนั้นชัดเจนมาก
แล้วที่น่ากลัวกว่าคือคำแนะนำที่ว่า ถ้าเกิดเสียงในเทปมันเริ่มเรียกชื่อใครขึ้นมา ให้รีบปิดทันทีเลย
ครับ เป็นอะไรที่ไม่ควรลองจริงๆ
จริงค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยผมว่ามันทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้นะครับ คือการที่เสียงหรืออาจจะเป็นตัวตนบางอย่างที่นั่นน่ะ มันสามารถจดจำหรือรับรู้ชื่อคนได้ เพียงแค่ได้ยิน หรืออาจจะด้วยวิธีอื่นก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
มันบ่งบอกถึงธรรมชาติของสภาวะหรือว่าอาจจะเป็นจิตในรูปแบบไหนกันแน่
อืม นั่นสินะคะ
ครับ แล้วปรากฏการณ์นี้มันมีความหมายยังไง ในภาพรวมของเรื่องราวทั้งหมดที่บันทึกไว้ในแหล่งข้อมูลนี้ ก็เป็นเรื่องที่เอ่อชวนให้ขบคิดต่อจริง ๆ ครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายได้อย่างน่าขนลุกจริง ๆสำหรับเรื่องราวจากเมืองต้องคำสาปในวันนี้ค่ะ